ราคาทองคำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ เปิดตลาดเช้าร่วงแรง เทียบราคาสุดท้ายวานนี้ ราคาทองคำประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ร่วงลง 250 บาท เทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่ราคาบาทละ 29,650 บาท ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำหรือ Gold Trader Association เมื่อเวลา 9:12 น.ที่ผ่านมา ทองคำแท่งในประเทศ ราคารับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 29,050 บาท ขายออกที่ราคาบาทละ 29,150 บาท ตามประกาศครั้งล่าสุด ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 28,531 บาท 12 สตางค์ ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ราคาบาทละ 29,650 บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือโกสปอตอยู่ที่ระดับ 1,889 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ